สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S.Sisters นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคมโดยประมาณ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้าย 4 ดวงค่ะ จุดสำคัญนะคะก็คือมีดาวที่ทยอยเป็นเกษตรกัน ในคลิปนี้นะคะเราจะพูดถึงดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารก่อน ความเป็นเกษตรนะคะ ในทางโหราศาสตร์ถือว่ามีความแข็งแกร่งและก็อานิสงส์ที่ดี ขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นดาวที่มาจากภพเรือนอะไร ระยะเวลาในการให้ผลนะคะ เราก็จะเน้นหลักๆที่ดาวสองดวงนี้ จะถือว่าเป็นช่วงนาทีทอง หรือว่ามีตัวช่วยเข้ามาผ่อนจากหนักให้เป็นเบาก็ได้ และพอนะคะเอาดาวทั้งหมดมารวมกันทั้งจักรราศีก็จะออกมาเป็นภาพอย่างที่คุณเห็นอยู่นี้ สำหรับลัคนาราศีกรกฎนะคะ จุดเด่นของพวกคุณตอนนี้จะอยู่ที่ภพลาภะเลยค่ะ ดาวศุกร์นะคะจะมีความแข็งแกร่งแล้วก็เป็นเกษตรอยู่2ตำแหน่ง ตำแหน่งนี้นะคะแล้วก็ภพพันธุ ฉะนั้นนะคะดาวที่เกี่ยวกับลาภผลแล้วก็หลักทรัพย์เป็นดาวดวงเดียวกัน ตอนนี้นะคะมีดาวเข้ามากลุ่มร่วมด้วยอีกถึง4ดวง ย่อมที่จะต้องเข้ามาส่งเสริมเรื่องของลาภผลด้านใดด้านหนึ่งค่ะ ให้เห็นภาพแล้วก็เป็นชิ้นเป็นอันจับต้องได้มากขึ้น ความพิเศษนะคะมันอยู่ที่ดาวที่เข้ามากลุ่มร่วมกันนี่แหละค่ะ รวมแล้วนะคะ5ดวงนี่ถือว่าไม่ธรรมดา แน่นอนนะคะว่าจะต้องมีอิทธิพลจากปัจจัยภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมด้วย ซึ่งจะส่งผลไปในทิศทางไหนเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะที่มีความสำคัญมากไม่แพ้กัน นั่นก็คือภพกัมมะ ดาวอังคารนะคะก็จะมีความแข็งแกร่งเป็นเกษตรอยู่2ตำแหน่งเช่นกัน ทั้งดาวลาภผลแล้วก็การงานเป็นเกษตรนะคะ คงไม่มีอะไรแล้วค่ะในช่วงเวลานี้ที่จะโดดเด่นมากไปกว่าเรื่องของอาชีพการงาน จะเป็น 40 วันนะคะที่คุณควรที่จะต้องเร่งขับเคลื่อนในเรื่องของการงานให้ได้มากที่สุด เพราะว่าในบรรดานะคะมาตรฐานดาวที่คุณมักจะได้ยินกัน เกษตรนี่ถือว่าสูงสุดแล้วค่ะ สำหรับ2ภพเรือนนี้นะคะ 1 ปีมีครั้งเดียว ก่อนอื่นนะคะเราจะให้คุณเห็นภาพรวมแบบกว้างๆกันก่อนค่ะ เนื่องจากนะคะดาวทยอยย้ายเข้าภพเรือนที่ดีต่อเนื่องกันมา ตั้งแต่ภพสุภานะคะกัมมะ และก็ลาภะ นี่ถือว่าดีเป็นช่วงที่3 ทิศทางของพวกคุณนะคะมันไม่ใช่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบหน้ามือเป็นหลังมือหรอกค่ะ แต่ว่าจะเป็นลักษณะที่นะคะพอตั้งหลักตั้งตัวได้ก็จะค่อยๆขยับดีขึ้นเป็นขั้นเป็นตอน จะดีกว่าช่วง4เดือนแรกของปี และถ้าเปรียบนะคะดาว5ดวงนี้เป็นคน มาดูกันนะคะว่าใครมาดีมาร้าย จุดที่อาจจะทำให้สะดุดอยู่ได้บ้างนะคะอยู่ที่ดาวพุธแล้วก็ดาวพฤหัส เพราะว่าส่วนหนึ่งของเขานะคะเป็นตัวแทนที่มาจากภพเรือนที่เสียนั่นก็คือภพอริและก็วินาศ นั่นหมายถึงนะคะลาภผลที่คุณจะได้มันจะมีอยู่2รูปแบบ ส่วนหนึ่งนะคะก็จะมีความยากมีความท้าทายมีอุปสรรค ต้องฝ่าฟันต้องเหนื่อยก่อนค่ะเพื่อที่จะได้มา และอีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นลาภผลที่เข้ามาแบบไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ แต่ว่าผลในทางลบนะคะที่ติดตัวดาวสองดวงนี้มาคุณก็ไม่ควรประมาทเช่นกัน ให้คุณทราบหลักเกณฑ์ตรงจุดนี้ไว้ก่อนนะคะ ซึ่งอานิสงส์ความเป็นเกษตรของทั้งดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารนะคะการตีความของเราในคลิปนี้นะคะย่อมให้น้ำหนักไปในทางที่ดีแน่นอน อีกทั้งนะคะเป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์ค่ะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามา การตีความนะคะหลักๆก็จะอยู่ในภพลาภะนี้แหละค่ะเราจะค่อยๆไล่กันไปทีละเหตุการณ์นะคะ เริ่มจากดาวที่มีการขยับย้ายก่อนเป็นดวงแรกดาวอาทิตย์ เป็นตัวแทนที่มาจากภพกดุมภะนะคะ สำหรับดาวดวงนี้เนี่ยก็จะเน้นไปในเรื่องของรายได้ผลตอบแทนเรื่องของผลประโยชน์นะคะช่องทางการเงินหรือว่าการลงทุน และโดยพื้นฐานนะคะในตำแหน่งนี้ก็มีทั้งดาวพฤหัสแล้วก็มฤตยูนะคะที่เขาเป็นตัวกำหนดทิศทางหลักๆอยู่แล้ว บางคนนะคะคุณมีโอกาสที่จะมีความเจริญก้าวหน้าในสายงานที่คุณกำลังทำอยู่ หรือว่าถ้าคุณอยู่ในจุดที่ดูแล้วไม่ส่งเสริมก็มีโอกาสนะคะที่จะได้พบช่องทางอาชีพที่ดีกว่าเดิมซึ่งแผนของบางคนนะคะคุณก็อาจจะมองไปถึงอนาคตแล้วด้วยก็ได้ เพราะว่าดาวพฤหัสนะคะเป็นตัวแทนของความก้าวหน้าการมีชื่อเสียง การผลักดันแล้วก็การพัฒนาตัวเอง ทุกความคิดทุกการกระทำของคุณนะคะมันจะน้อมนำไปในทางที่ทำให้ตัวเองดีกว่าช่วงที่ผ่านมา จะรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้ค่ะแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนนะคะสามารถทำได้เป็นรูปธรรมจับต้องได้ บางคนนะคะอาจจะเป็นแค่แผนหรือว่าภาพในหัวก็ได้เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะคะมันคือนำพาตัวเองไปสู่เป้าหมายทั้งสิ้น ดาวอาทิตย์นะคะส่งผลที่ดีต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงที่แล้วแล้วนะคะ โดยเฉพาะนะคะถ้าช่วงก่อนหน้านี้คุณลงทุนลงแรงสะสมผลงานมาได้ดีต่อเนื่องนะคะมาถึงช่วงนี้นะคะบางอย่างบางเรื่องทำน้อยแต่ก็อาจจะได้มาก เนื่องจากนะคะเป็นภพเรือนของการเก็บเกี่ยวลาภผลค่ะ เปรียบเหมือนกับว่าคุณหยอดกระปุกออมสินมานั่นแหละค่ะคุณสะสมมาแค่ไหนคุณย่อมได้รับเท่านั้น ส่วนที่จะเพิ่มเติมนะคะก็คือยังมีโอกาสที่คุณจะตักตวงหรือว่าทำตุนไว้เพิ่มเติมได้ อีกทั้งนะคะเป็นช่วงที่คุณจะมีไอเดียหลายๆอย่างนะคะที่เกี่ยวกับการหาทรัพย์หารายได้ บางคนสามารถต่อยอดจากสิ่งที่กำลังทำอยู่ ทิศทางนะคะมันจะเป็นไปในทางบวก ต่างกันตรงที่ว่าของใครอยู่ในขั้นตอนไหน ช่วงนี้นะคะคุณทำได้แค่ไหนคุณจะได้มากเท่านั้นคุณสังเกตตัวเองตามไปด้วยก็ได้นะคะว่าแต่ละช่วงมันจะไม่เหมือนกันต่อให้คุณขยันตลอดเวลาก็ตามค่ะแต่ช่วงนี้เนี่ยมันจะส่งผลดีชัดเจน สำหรับดาวอาทิตย์นะคะไม่ได้มีความหมายอะไรที่มากไปกว่าที่กำลังจะบอกว่ามันคือช่วงนาทีทองของคุณอย่างที่เรามักพูดกันเสมอนะคะว่าเวลาที่ดาวเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะค่ะ ลงมือทำไปก่อนใส่ใจในทุกรายละเอียดของชิ้นงานนะคะทำไปแบบไม่ต้องไปคาดหวังนี่แหละค่ะทำด้วยมาตรฐานที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ให้เต็มที่ และเดี๋ยวนะคะผลลัพธ์ที่ดีมันก็จะตามมาเอง ตรงนี้นะคะมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของพวกคุณแต่ละคนแล้ว อีกทั้งนะคะจะเป็นช่วงที่คุณจะมีเงินหมุนผ่านเข้ามือมาไม่ขาด จะมีเงินหมุนคล่องนะคะ เรื่องของการเงินจะไปติดต่อจะไปประสานงานหรือว่าเจรจาต่อรองอะไรนะคะคุณจะมีเครดิตที่ดีค่ะมีความน่าเชื่อถือ อีกทั้งนะคะก็มีโอกาสที่จะได้รู้จักคนหรือว่าเข้าไปอยู่ในสังคมที่มีฐานะมีระดับนะคะสามารถที่จะช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนบางอย่างบางเรื่องให้กับคุณได้ ยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพนะคะ บางคนได้เพื่อนแนะนำทำเลที่ตั้งทำการค้าการขาย หรือว่าได้ไปออกงานออกบูธนะคะทำให้คุณได้ต่อยอดมีลูกค้ามีกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆเป็นที่รู้จักมากขึ้น หรือว่าถ้าคุณอยู่ในสายงานออนไลน์นะคะช่วงนี้ก็ต้องรีบเร่งผลิตผลงานออกมาค่ะจะมีผู้สนใจนะคะมีผู้ติดตามมากขึ้นอีกทั้งนะคะก็จะมีลาภผลจากการให้ความรู้ให้คำแนะนำผู้อื่น ใครนะคะที่อยู่ในสายงานการเป็นที่ปรึกษาไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ให้ข้อมูลในรูปแบบใดก็ตามค่ะ โดยเฉพาะถ้าเป็นการแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นได้ก็จะยิ่งดี บางคนคุณมีโอกาสนะคะที่จะพบช่องทางหรือว่าได้เงินก้อนมาหมุนเวียนในกิจการของคุณ คุณทำมาหาได้ด้วยตัวเองหรือว่ามีคนช่วยเหลือมีคนผลักดันมันเป็นไปได้หมดค่ะ โอกาสและก็ลาภผลมันสามารถเข้ามาได้หลายรูปแบบ แค่ว่านะคะจุดสำคัญตรงนี้นิดเดียวค่ะ อย่าไปให้ความสำคัญกับอุปสรรคเล็กๆน้อยๆระหว่างทาง โดยเฉพาะนะคะที่เกี่ยวกับผู้คนรอบข้างบางสถานะ พยายามนะคะตัดปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆออกไปนะคะในช่วงเวลานี้ และเมื่อนะคะดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนย้ายมาเป็นเกษตรมีผลแล้วนะคะแล้วก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ไปถึง14มิถุนายนโดยประมาณ จะมีลาภผลที่เกี่ยวกับภพพันธุด้วยค่ะ เกี่ยวกับหลักทรัพย์และก็ความเป็นอยู่ของคุณนะคะ ก็จะมีทิศทางไปในด้านที่ดีด้วยเช่นกัน อย่างที่บอกไปนะคะว่าตอนนี้ลาภผลของพวกคุณจะมาจากเรื่องของอาชีพการงานเป็นหลัก ถ้านอกเหนือจากที่พูดไปแล้วนะคะ สามารถนะคะที่สำหรับพนักงานบริษัท คุณก็อาจจะได้รับมอบหมายงานยากๆ แต่ก็มีความสำคัญให้ทำ มีโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถแล้วก็ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ แล้วก็อาจจะมีรายได้เพิ่มตามไปด้วย อีกส่วนหนึ่งนะคะก็อาจจะเป็นโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้งาน สะสมประสบการณ์ทำงานในด้านที่คุณไม่คิดว่าจะได้ทำมาก่อน บางคนนะคะได้สืบทอดวิชา หรือว่าได้รับช่วงต่อกิจการงานของครอบครัว บางคนก็มีโอกาสที่จะได้ทำมากกว่าหนึ่งอาชีพค่ะ อีกทั้งนะคะก็มีโอกาสที่จะได้สืบทอดตำแหน่งจากคนที่เกษียณอายุ หรือว่ามีเหตุให้ต้องออกจากงานไปแบบกระทันหัน ถ้าทำการเกษตรนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ผลผลิตของคุณเอง บางคนนะคะสามารถใช้บ้านเป็นออฟฟิศเป็นสำนักงานค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงนะคะที่ใครทำงานที่บ้านก็จะยิ่งดี บ้านจะช่วยหาทรัพย์หารายได้ บูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านให้ดีนะคะ หรือว่าใครนะคะที่มีที่ดินรกร้างว่างเปล่า ช่วงนี้ก็อาจจะเอามาทำให้เกิดประโยชน์รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งได้ด้วยเช่นกัน บางคนมีลาภผลนะคะจากทรัพย์สินมรดกของตัวเอง สามารถเอามาต่อยอดหรือว่าทำให้งอกเงยจากเดิม หรือว่าครอบครัวไหนนะคะที่มีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดกพินัยกรรม ช่วงนี้ก็อาจจะมีความคืบหน้าเข้ามาค่ะ ในด้านที่คุณได้ประโยชน์ 1 ปีมีครั้งเดียวนะคะสำหรับความเป็นเกษตรอยู่ในตำแหน่งนี้ อานิสงส์ในด้านที่ดีนะคะย่อมมีมากกว่าเสียแน่นอน มาถึงตรงจุดนี้แล้วนะคะไม่มีอะไรค่ะที่เราจะต้องเตือนกันมากสำหรับลัคนาราศีกรกฎ ทำทุกอย่างนะคะไปตามจังหวะแล้วก็โอกาสที่เข้ามาในชีวิตไปตามปกติได้เลย แค่ว่านะคะคุณต้องให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัวให้ถูกต้อง ว่าควรเร่งรีบกับเรื่องอะไรและควรปล่อยวางกับเรื่องอะไร ใช้ความมีเสน่ห์ของคุณนะคะดึงดูดสิ่งที่ส่งเสริมที่ทำให้ชีวิตของคุณมีการขับเคลื่อนที่ดี ผู้ฟังใหม่นะคะคุณอาจจะไม่ได้ยินเราตีความในเรื่องของความรักทั้งที่เป็นช่วงที่พวกคุณมีเสน่ห์กัน ก็เพราะว่าดาวศุกร์นะคะเขาเป็นเกษตรแค่ชั่วคราวค่ะ ลาภผลที่คุณควรจะได้นะคะในช่วงเวลานี้มันควรไปอยู่ในเรื่องของการทำงานค่ะมันจะเป็นผลดีกับพวกคุณมากกว่า ซึ่งดาวที่เป็นเกษตร2ดวงพร้อมกันนะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นกันบ่อยๆค่ะ เวลาที่จะได้รับอานิสงส์ที่ดีนะคะค่อนข้างที่จะเห็นภาพเห็นผลชัดเจน ต้องรู้สึกรับรู้ได้แค่ว่ามันจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะคะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับระดับวาสนาของพวกคุณแต่ละคนด้วย และโดยเฉพาะนะคะในภพเรือนนี้ก็มีดาวที่ให้อานิสงส์ที่ดีส่งเสริมดาวศุกร์ไม่น้อย สำหรับบางคนนะคะก็อาจจะเป็นจุดตั้งต้นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้คุณมีวิถีชีวิตบางแง่มุมต่างไปจากเดิม ซึ่งแน่นอนนะคะว่าทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นมันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ และก็ไม่ใช่ว่าดาวดวงไหนจะดลบันดาลให้ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเลือกที่จะกระทำแล้วก็ตัดสินใจ และอุปสรรคก็ย่อมที่จะต้องมีเข้ามาอยู่ได้บ้างนะคะ แต่ว่าในด้านที่ดาวเป็นเกษตรไม่มีอานุภาพใดเหนือมากไปกว่านี้ จริงอยู่นะคะว่าส่วนหนึ่งก็เหมือนชีวิตของเราจะถูกกำหนดมาจากบุญและกรรมที่ทำมาจากอดีต แต่อีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับปัจจุบันนี้ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกแล้วก็กำหนดทิศทางชีวิตของตัวคุณเอง เราขออวยพรให้นะคะว่าหลายๆอย่าง เปิดทางนะคะให้คุณเลือกถูกคิดถูก แล้วก็พบสิ่งที่เหมาะสมกับคุณอย่างแท้จริง และที่สำคัญนะคะ อย่าให้ความสำคัญกับอุปสรรคเล็กๆน้อยๆระหว่างทางค่ะ ถ้ามีความตั้งใจกับสิ่งใดแล้วนะคะ ก็ขอให้จดจ่อกับความตั้งใจแล้วก็เป้าหมายของคุณไว้ เพราะว่ามีอยู่เหตุผลเดียวนะคะ ที่คุณจะไม่ได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวในช่วงนี้ นั่นก็คือถ้าทักษาจรของดาวศุกร์หรือว่าดาวอังคารใครเป็นกาลกินี คุณความดีบางอย่างที่ควรจะได้ก็อาจจะถูกลดทอนลงไป และดาวต่อไปนะคะที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือดาวพุธ จะมีผลแค่ช่วงสั้นๆค่ะในตำแหน่งนี้ อยู่ถึงแค่วันที่ 10 มิถุนายนนะคะ แต่ว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญค่ะ แล้วก็สร้างความสับสนในการตีความได้มากพอสมควร เพราะว่าเขาขยับย้ายราศีเร็วนะคะ ในแต่ละตำแหน่งจะอยู่ไม่ถึงเดือนค่ะ ดีก็ดีแค่ช่วงสั้นๆ เสียก็เสียแค่ช่วงสั้นๆ บางทีนะคะยังไม่ทันจะจับทางอะไรได้เลยค่ะ ก็ย้ายอีกแล้ว แต่ว่าสำหรับดาวพุธของพวกคุณนะคะ ถือว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญ หลายๆอย่างนะคะ อาจจะถูกกระตุ้นจากดาวดวงนี้ เป็นดาวที่มาจากภพสองภพเรือนค่ะ ภพวินาศแล้วก็ภพสหัชชะ อันดับแรกเลยนะคะ งานที่ต้องใช้คำพูดจะมีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษ บางคนมีโอกาสนะคะที่คุณจะได้เดินทางไกล อันเนื่องมาจากเรื่องของการทำงาน อาจจะถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงานที่ไกลๆก็ได้นะคะ บางคนนะคะอาจจะได้ศึกษาหรือว่าเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น จะเป็นหลักสูตรระยะสั้นหรือว่าระยะยาวก็ได้ สายงานที่ต้องติดต่อกับชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะ ยังมีเกณฑ์ที่ดีต่อเนื่อง การทำงานที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ ปรัชญาความเชื่อ นักพยากรณ์โหราศาสตร์นะคะ อะไรที่เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับนะคะ ช่วงนี้จะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่ดี ยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อหรือว่าความเลื่อมใสศรัทธากับบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะสำหรับบางคน และก็มีโอกาสนะคะที่คุณอาจจะได้ใช้ความรู้ความสามารถเก่าๆในอดีตนะคะ หรือว่าเป็นอาชีพที่เคยทำอาจจะมีเหตุให้ต้องหยุดหรือว่ายกเลิกทำไป คุณสามารถเอากลับมาปัดฝุ่นมาต่อยอดทำใหม่ให้เกิดลาภผลด้วยก็ได้ ยังคงมีลาภผลในเรื่องของนะคะ เครือข่ายสังคม connection ที่ยังคงพึ่งพาช่วยเหลือกันได้ เป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เป็นไปได้นะคะ ทั้งที่จะแบบพบปะเห็นหน้า หรือว่าต้องติดต่อสื่อสารกันอยู่บนโลกออนไลน์ แล้วก็มีโอกาสที่บางคนนะคะ คุณจะได้ใช้เรื่องของเทคโนโลยีค่ะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานคุณมากขึ้น ตรงนี้ถือว่าเป็นการส่งผลที่ดีนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นคนที่ทำงานอยู่ในสื่อสาธารณะ เป็นคนที่มีคนรู้จัก แต่อาจไม่ต้องมีชื่อเสียงก็ได้ค่ะ คุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น พยายามนะคะ ผลิตผลงานที่มีคุณภาพออกมาในช่วงเวลานี้ค่ะ ให้ได้มากที่สุดทำไปเต็มที่นะคะ เป็นช่วงที่คุณควรจะนำเสนอความรู้ความสามารถออกมาให้ได้มากที่สุด การถูกวิพากษ์วิจารณ์นะคะ มันเป็นสิ่งที่จะต้องมาคู่กัน ไม่ว่าจะอยู่ในสายงานไหน ถ้าคุณถูกพูดถึง ถูกวิพากษ์วิจารณ์ นั่นหมายถึงเป็นสัญญาณที่ดีบางอย่างนะคะ ที่คุณเริ่มเป็นที่สนใจ แค่ว่าคุณจะต้องรับมือกับการถูกพูดถึงให้ดีค่ะ อะไรที่เป็นการติเพื่อก่อก็ต้องเปิดใจรับฟังไปด้วยเช่นกัน การติดต่อประสานงานนะคะ การเดินทาง การทำเอกสารข้อตกลง ไปเน้นเลยนะคะ ในเรื่องของการสื่อสาร การติดต่อพบปะผู้คนให้มากขึ้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสเต็ปขั้นตอนไหนก็ตามค่ะ กำลังรอข้อสรุปหรือว่าการปิดจบงานนะคะ อยู่ระหว่างการดีลงานอะไรอยู่ก็ได้ หากรู้สึกว่ามันมีความล่าช้าเกินควรที่จะเป็น ติดตามถามไถ่ไปเลยค่ะ ตอนนี้เรื่องของการสื่อสารของคุณนะคะ ส่งผลดี รวมไปถึงนะคะ มิตรใหม่ คนรู้จักใหม่ๆ หรือว่าหน่วยงานนะคะ ที่คุณไม่คุ้นเคย ก็มีโอกาสที่คุณจะได้ไปติดต่อประสานงาน สิ่งที่คุณจะต้องระวังนะคะ อันเนื่องมาจากส่วนหนึ่งของดาวพุธนะคะ เขามาจากภพวินาศ คือว่าถ้าคุณมีโอกาสได้ทำอะไรกับใคร โดยถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณไม่ควรประมาทค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ มันเป็นเกณฑ์ของการปกปิดซ่อนเร้นบางอย่าง อาจจะไม่ได้โกหกหรอกค่ะ แต่ก็อาจจะพูดไม่หมด บางคนมีช่องทางการเงินที่ไม่เปิดเผย มีลาภผลจากแดนไกล มีการติดต่อ มีการดีลงานอะไรกันแบบลับๆนะคะ แต่ก็ต้องระวังด้วยว่าจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่ควรเสียได้ด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะนะคะ การลงทุนในสิ่งที่คุณอาจจะยังมีข้อมูลไม่มากพอนะคะ ต้องรู้ให้จริงก่อนนะคะ สำหรับตรงนี้ถึงจะปลอดภัย และดาวต่อไปนะคะ ที่จะย้ายเข้ามาเป็นเกษตรปิดท้ายสำหรับคลิปนี้ นั่นก็คือดาวอังคารค่ะ เป็นตัวแทนที่มาจากสองภพเรือนนะคะ ภพกัมมะแล้วก็ภพปุตตะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าจะเป็นเกษตรอยู่ในตำแหน่งนี้ ตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนไปจนถึง 12 กรกฎาคมค่ะ ประมาณ 40 วันนะคะ แล้วก็เด่นเป็นสง่าอยู่ดวงเดียวเลยค่ะ ไม่มีอิทธิพลของดาวดวงอื่นมาบดบัง แล้วก็เป็นตำแหน่งของแม่ธาตุไฟ การให้ผลนะคะจะเห็นภาพเห็นผลชัดเจน สำหรับภพกัมมะนะคะเรื่องของการงานก็ไม่มีอะไรมากแล้วละค่ะ เป็นตัวเข้ามายืนยันได้เลยนะคะว่าสิ่งที่เราตีความไปนะคะมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ตามแผนที่คุณวางไว้และอีกหนึ่งความเชื่อมโยงนะคะก็จะไปเกี่ยวข้องกับภพปุตตะค่ะ ซึ่งเด่นนะคะในเรื่องของการริเริ่มการบุกเบิกแล้วก็โอกาสใหม่ๆที่มีโอกาสที่จะเข้ามาแบบไม่คาดคิด บางคนคุณได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งการเป็นที่ยอมรับ ไม่ว่าคุณจะถูกมอบหมายงานรูปแบบใดก็ตามนะคะลักษณะงานมันจะต้องใช้ความสามารถความรับผิดชอบที่สูง บางคนได้ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำหรือว่าได้ไปในสถานที่ที่ไม่เคยไป เจ้าของกิจการนะคะถ้าคุณปูรากฐานกิจการงานของคุณมาดีตอนนี้คุณน่าจะต้องได้เก็บเกี่ยวลาภผลอะไรบางอย่างที่คุณควรจะได้รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่ต้องเข้าไปเป็นธุระจัดการทั้งงานหลวงงานราชนะคะยุ่งกันแน่นอน แต่ก็จะเป็นการยุ่งที่เป็นการขับเคลื่อนในเรื่องของการเงินที่จะดีตามไปด้วย อย่าลืมนะคะว่าทำอะไรได้ควรรีบทำตุนไว้ก่อนเลยค่ะ คนเรานะคะมันก็จะแบบนี้มีช่วงขาขึ้นแล้วก็ขาลง เวลาลงนะคะเราก็ต้องประคับประคองเวลาขึ้นเราก็ต้องรีบตักตวง และทุกๆการเรียนรู้ของพวกคุณนะคะทุกๆการพัฒนาตัวเองคุณก็จะได้อาจารย์เก่งที่ปรึกษาดีได้เรียนรู้กับคนที่เขารู้จริงนะคะผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีตำแหน่งเหนือกว่าก็จะให้ความเมตตาให้การสนับสนุนผลักดัน สำหรับคนที่ว่างงานหรือว่ารองานอยู่นะคะส่งใบสมัครไปทิ้งไว้นานแล้วนะคะยังไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าเข้ามาจังหวะนี้นี่แหละค่ะถือว่านะคะมีความเป็นไปได้สูงนะคะที่คุณจะได้รับการหยิบยื่นโอกาสในเรื่องของการทำงาน และยิ่งถ้าเป็นสายงานอาชีพที่เราบอกไปนี่มีโอกาสลุ้นมากเป็นพิเศษค่ะโดยภาพรวมนะคะวิธีการทำงานของพวกคุณจะมีทิศทางที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีค่ะมีความก้าวหน้าแต่ก็อาจจะต้องแลกมากับหน้าที่รับผิดชอบที่หนักมากขึ้นด้วยเช่นกัน1 ปีมีครั้งเดียวนะคะสำหรับความเป็นเกษตรในตำแหน่งนี้ อานิสงส์ในด้านที่ดีนะคะมันสามารถเข้ามาได้หลายรูปแบบ จากตัวคุณด้วยส่วนหนึ่งจากปัจจัยภายนอกด้วยอีกส่วนหนึ่ง มาถึงตรงจุดนี้แล้วนะคะคุณจะก้าวข้ามผ่านทุกอย่างได้เองนั่นแหละค่ะ และก็ขอให้นะคะทำช่วงเวลานี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่าที่คุณจะทำได้ ส่วนโอกาสอื่นๆที่มันจะเข้ามานะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตเพิ่มไป และก่อนที่เราจะจบกันนะคะเราขอย้ำอีกครั้งว่า มีอยู่เหตุผลเดียวนะคะที่คุณจะไม่ได้รับอานิสงส์ในด้านที่ดีจากดาวดวงนี้ นั่นก็คือถ้าทักษาจรของดาวอังคารใครเป็นกาลกินีคุณความดีบางอย่างที่ควรจะได้มันก็อาจจะถูกลดทอนลงไป และสุดท้ายนะคะที่เราจะเพิ่มเติมเป็นข้อคิดดีๆสำหรับคลิปนี้กัน ในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะเราคงปฏิเสธกันไม่ได้ค่ะ ว่าทุกสังคมนะคะก็จะมีทั้งคนที่ดีและคนไม่ดีปะปนกันไป ทุกลัคนาราศีก็จะมีทั้งผู้ที่เป็นฝ่ายกระทำและถูกกระทำ ทุกอย่างของการตีความและข้อเสนอแนะของเรานะคะ มันจะใช้ได้กับสิ่งที่ทำอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ต่อให้การยึดมั่นความดีของพวกคุณจะไม่มีคนเห็นไม่มีคนรับรู้ก็ตาม แต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะเป็นเกราะป้องกันตัวคุณเองค่ะ จะให้ผลช้าหรือเร็วอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าการที่เราไม่เบียดเบียนทั้งตัวเราเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะ ก็เหมือนเป็นการรักษาศีลไปในตัว นั่นก็คือการไม่สร้างอริศัตรูหรือว่าเจ้ากรรมนายเวร ส่วนอะไรนะคะที่มันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วในอดีต เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้ เราก็แค่ต้องทำใจยอมรับค่ะ ไปพร้อมๆกับทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ